ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ วันนี้โรบินามะลี เรามีของดีมาอวดกันอีกแล้วอ่ะอย่าเพิ่งคิดกันไปไกล เพราะเราหมายถึงของดีใกล้ตัวที่ทั้งอร่อยและช่วยพัฒนาอาชีพให้คนบ้านเราด้วย หนึ่งในของดีระดับตำนาน ที่สร้างชื่อเสียงให้จังหวัดปัตตานีของเราก็คือ ลูกหยี แห่งอำเภอยะรัง สินค้าโอท็อปขายดี ลูกหยีเป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่ง มีรสเปรี้ยวอมหวาน เปลือกสีดำ เนื้อในสีแดงส้ม มีวิตามินซีสูง ต้นหยีมีมากในภาคใต้ของไทยเรา โดยเฉพาะที่อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานี กล่าวขานกันว่ามีรสชาติอร่อยที่สุด ซึ่งเมื่อนำมาแปรรูปก็ยิ่งอร่อยกลมกล่อม เปรี้ยว หวาน เค็ม เผ็ดนิดๆ กำลังดีค่ะ ขั้นตอนการผลิตจะเริ่มด้วยการนำลูกหยีสดมาตากแดดทั้งเปลือก ประมาณ 1-2 วันจนแห้ง จากนั้นค่อยกะเทาะเปลือก ก่อนนำมาเคี่ยวกับน้ำตาลลูกหยี และนำไปปรุงรสรูปแบบต่างๆ แต่หากนำเมล็ดออกจนหมด ก็จะนำไปแปรรูปเป็นลูกหยีกวน จากนั้นจึงบรรจุหีบห่อเพื่อจัดจำหน่ายต่อไปค่ะ ลูกหยียะรังไม่ได้เป็นเพียงแค่ของฝากที่มีชื่อเสียงของปัตตานีเท่านั้นนะคะ แต่นี่คืออาชีพและรายได้ที่สามารถหล่อเลี้ยงชีวิตชาวบ้านในพื้นที่ ให้มีอยู่กินอย่างพอเพียงมายาวนานหลายปี ใครอยากกินของอร่อยของดี ก็อย่าลืมแวะอุดหนุนผลิตภัณฑ์ ลูกหยียะรังติดไม้ติดมือกลับบ้าน รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ